โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาแก้ไขงานนะครับ ตู้อบข้าวที่ บุรีรัมย์นะครับ ก็เราไม่ทิ้งลูกค้านะครับ พอดีก็เกิดปัญหาเรื่องการตู้นะฮะมอเตอร์เสียนะครับ แล้วก็ตัว Prism ไม่ทำงานนะครับเราก็มาแก้ไขให้ แล้วก็ตู้ control สอนใหม่อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ก็เราไม่ทิ้งไปไหนนะครับ เราแค่อยากจะพัฒนาต่อนะครับ ขอโอกาสให้เราพัฒนาต่อ มีปัญหาตรงไหนคุยกันนะครับ ลูกค้าเข้าใจ เราเต็มใจ เราเต็มที่กับทุกงานนะครับ ก็ ฝากไว้นะครับที่บุรีรัมย์ตรงนี้นะครับ เป็นตู้อบข้าวระบบปฏิบัติการภาษาไทยนะครับ อบข้าว1ชั่วโมงอุณหภูมิลงจาก 22 องศาเหลืออยู่ที่ 18 องศานะครับผม อุณหภูมิลง เร็วไปหน่อยไหมก็เร็วไปนิดนึงเพราะว่าข้าวมันแห้งจริงแล้ว ที่มันชื้นมันชื้นเพราะว่า ชื้นเพราะว่ามีหญ้าปนอยู่นะครับ จริงมันลงจริงๆ ถ้าเป็นข้าวล้วนๆน่าจะลงอยู่ประมาณชั่วโมงละ2องศา นะครับผม ก็ฝากไว้วันนี้นะครับผม วันนี้วันที่ 28 พฤศจิกายน 2563 นะครับผมช่างเบิร์ดนะครับ อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับผม ท่านชินวัฒน์นะครับผม โอเคเป็นตู้ซาเกส2ตันนะครับ